สวัสดีครับ ผมโจเซฟธนาคาร พบกับรายการ IPM Update สำหรับวันนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในงานวิถีถิ่นลิเกไทย ซึ่งงานนี้นะครับ ผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ามีการแสดงลิเกนะครับ แล้วก็ผมจะเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชม บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยครับ
งานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมไทยมรดกโลก วิถีถิ่นลิเกไทย สายสัมพันธ์เสน่ห์พื้นบ้านไทย จัดงานโดยมาดามหนูนา โดยภายในงานจัดเต็มกับโชว์อลังการมหกรรมวัฒนธรรมร่วมใจ รวมไทยสร้างชาติ เสริมฐานรากวัฒนธรรมลิเกไทย ให้เกิดความเข้มแข็ง โดยจัดขึ้นณภัตตาคารเฉาเชียง โรงแรมเดอะเทรเวลเลอร์ชั้นสิบ ซึ่งรายได้ทั้งหมดจากการทำบุญหลังหักค่าใช้จ่าย มอบเงินบริจาคให้กับมูลนิธิธรรมรักษ์ วัดพระบาทน้ำพุค่ะ ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีความอยากจะให้ทุกๆท่านที่มาในงานนี้ให้รู้จักมรดกโลกหรือศิลปวัฒนธรรมไทย ซึ่งปัจจุบันนี้จะไม่มีใครรู้จักระนาด มีแต่รู้จักกองชุด เราก็อยากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย เพื่อให้สืบสานต่อไปในอนาคตข้างหน้า แล้วก็เลยได้เชิญท่านผู้มีเกียรติ นักข่าว และผู้มีอุปการะหลายๆท่านมามาในงานนี้ค่ะ
สนับสนุนส่งเสริมเกี่ยวกับลิเกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่สนับสนุนส่งเสริมใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยกำลังจะทำงานงานนี้กับช่องของคุณชายแฮกอะค่ะ เพื่อเสริมสร้างศิลปินอย่างภาคกลางเรามีเอ่อโขนลำตัด ละครลิเก ทางอีสานก็จะมีเกี่ยวกับพวกหมอลำ ทางใต้ก็มีมโนรา ตอนนี้กำลังจะทำช่องนี้อยู่ค่ะ สมัยนี้เด็กรุ่นใหม่ไม่ดูอ่ะ ก็เลยอยากจะฟื้นฟูขึ้นมาเพื่อจะได้มีอนุรักษ์ของประเทศไทยอะค่ะ ที่คิดว่าไม่ยากนะคะ เพราะว่าถ้าเราช่วยกันนะคะ ทั้งทั้งผู้ใหญ่ปัจจุบันและผู้ใหญ่ในอนาคตข้างหน้า ถ้าเราช่วยกันคิดสร้างสรรค์เอาของเก่าๆหรือของวัฒนธรรมไทยที่ที่มันมาบุกเบิกใหม่ได้ มันก็ช่วยกันคนละไม้ละมือค่ะ
มีชมรม
มีใช่ค่ะ ชมรมศิลปะ
ค่ะตรง
ศิลปะการรำค่ะ
ค่ะ
เนี่ยแต่ตรงนี้เราก็ยังตอนนี้กำลังคุยกับกระทรวงวัฒนธรรมอยู่เหมือนกันค่ะ ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยตรงนี้ ก็ว่าจะประชุมกันอีกทีหนึ่งแล้วจะแถลงข่าวอะค่ะ คุยกับท่านเวียงวรเชษฐ์อะค่ะ แล้วก็ท่านเป็นเลขาของ ของคือท่านอิทธิพลคุณปลื้มอะค่ะ เพราะเนี่ยกำลังรอท่านอยู่เพราะท่านยังไม่ว่าง ติดต่อกันเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะว่างแล้วจะนัดไปอะค่ะ มีค่ะ ก็เนี่ยบอกว่าจะมีช่องอะค่ะ ช่องที่จะสืบสานวัฒนธรรมไทยต่อไป คือเราจะมีทั้งลิเก ทั้งโขน ทั้งหมอลำ ทั้งละคร ทั้งมโนรา ทุกๆภาคส่วนที่มีการแสดงของคนไทยอะค่ะ ติดตามของ IPM นะคะ ช่อง ห้าสิบเจ็ด ค่ะ อนาคตข้างหน้ากำลังจะเริ่มเติบโตใหม่ในอนาคตข้างหน้านี้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาพบรรยากาศในวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมที่สวยงามกันเลยทีเดียว แต่น่าเสียดายครับคุณผู้ชม เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้ พบกับผมและ IPM Update ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ